สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เสียผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วเจอกันวันพุธตอนนี้ก็แปดโมงเช้าค่ะ ข่อยก็ลุกขึ้นมาเปิดร้านล่ะค่ะพี่น้องลูกกับผัวข่อยกับนอนอยู่ในกระท่อมปลายนะบ่ทันได้ตื่นค่ะ แดดมื้อนี้อัศจรรย์ค่ะพี่น้องเอ้ยแปดโมงเช้าแหม แดดสาใจแบบนี้ข่อยก็สิได้พาลูกจอนสินแล่นล่ะค่ะสายๆจักหน่อย เปิดร้านล่ะค่ะทำความสะอาดแล้วเบิดแล้วเด้อค่ะเมื่อคืนนี่ อันผู้บ่าวอันนักฟุตบอลเพิ่นมาเป็กจนว่าฮอดเกือบตีสองข่อยละปิดร้านลัดเลย ข่อยสิออกไปส่องเบิ่งอัน โต๊ะใหญ่ก่อนค่ะเข้าเจ้าอันข่อยปิดร้านลัดเข้าเจ้าเมื่อคืนนี่ว่าแม่นลักแก้วข่อยหนีเหรอตี โอ้ยเห็นแก้วอยู่ครับพี่น้อง ให้น่ะแก้วอ่ะเดี๋ยวข่อยจะไปเก็บแก้วกันเด้อค่ะ ผู้บ่าวนักฟุตบอลเป็กแล้วโอ้ยใครตัวล่ะ เงาะเมาแล้วเงาะบ่เก็บแก้วเก็บขวดข่อยไปนำ เดี๋ยวไปสิไปเก็บแก้วจักบาทก่อนเด้อค่ะ หลังจากเก็บแก้วแล้วข่อยก็มาทำความสะอาดเช็ดถูโต๊ะละค่ะวิ่งสู่ฟัดต่อละข่อยให้เบิ่งภาพบรรยากาศไปเด้อค่ะว่าแต่ละมื้อข่อยเฮ็ดแบบใดกว่าข่อยสิได้หอบสาดไปหาหมู่นี่แต่ละบ้านแต่ละหลังนี่ข่อยคักอีเด้อพี่น้องทั้งเลี้ยงลูกทั้งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจังซี่แล้วกว่าสิได้หลับสิได้นอนก็ตีหนึ่งตีสองเกือบทุกมื้อช่วงนี้ลูกค้าเพิ่นมาเป็กเนาะค่ะเนาะก็ต้องตื่นแต่เช้าเด้เจ็ดโมงแปดโมงข่อยก็ต้องตื่นแล้ว มีเวลาสิข่อยก็ ก่อนนั้นข่อยสิออกมาทำความสะอาดร้านข่อยก็เปิดคลิปของเพื่อนลั่นไว้เด้ค่ะพอได้ทำความสะอาดแล้วมีเวลาข่อยจังค่อยเข้าไปคอมเมนต์ทีหลัง ข่อยอาจจะไปหาหมู่หาพวกซ่าช่วงนี้ก็เข้าใจข่อยเด้อข่อยก็ยากจังซี่ล่ะพี่น้องก็คือจังเจ้าเห็นนี่ล่ะยากคือตาเห็นนี่ล่ะค่ะแล้วข่อยจะวิ่งสู่ฟัดกับงานอีกจักบาทก่อนเด้อพี่น้องเด้อข้าจะเว้าข่อยสิบ่แล้ว
Were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
ไปแล้วปะ โฟรเกนหันละป้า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 บายบายป้าป้าก่อนจุ๊บป้าป้าก่อน หักพ่อก่อนบายบายลูก โอ้หมวกโอ้เพิ่นว่าหมวกตกนี่ เออหมวกกับหมวกขนาดเอ้า ป้าบายบายพ่อก่อน จุ๊บพ่อน้ำ
Hm. Vogel, Vogel, ja.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เสียผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ทีมงานหอบศาสตร์อ้อนต้นศิลป์ เจอกันมื้อนี้วันพุธค่ะตอนหาโมงเช้าวันพุธหลังจากที่ข่อยทำความสะอาดร้านแล้วแล้วข่อยก็มา แต่งตัวสวยล่ะค่ะได้กระเป๋าคุณน่ะ กระเป๋าหาอยู่หากินกระเป๋าหมานข่อยค่ะว่าเป็นกระเป๋าไปช้อปปิ้งนะคะคุณน่ะลูกสาวข่อยอ่ะ <laughs> เซลฟี่ทวนทวนอยู่พนไหนล่ะ เดี๋ยวนี้นะ มาสวัสดี <laughs> วันนี้นะหันละมาสวัสดีค่ะท่าแม่ มาใส่เอาหมวกเอาลูกอ้านี่หมวกอีหลาอ้า คนสวยเร็วๆไป มื้อเช้านี่ก็ตื่นขึ้นมาแต่เช้าละค่ะทำความสะอาดคือเห็นต้นคลิปบัลลานี่ละค่ะชีวิตเมียฝรั่งจังสัน เออทั้งเลี้ยงลูกน้ำทั้งเหตุงานน้ำค่ะอุ้ยมุมนี้สวยจังเลยเดี๋ยวก่อนนะฉันเสยผมบับบับก่อนนะอุ้ยมุมนี้สวยจังเลยมันสวยมากๆเลยเอ้าข่อยคือสะออนตัวข่อยเทอเมนี่ข่อยคือหักข่อยเทเมนี่ กิสุนไทยลูกสาวจาม <laughs> ลูกสาวขิวคำเบาอีแม่ สาวผู้ดี เถื่อนก็ลงคลิปไว้ไม่ตอบคอมเมนต์มาให้นี่เบิดเด้อค่ะเดี๋ยวเบิ่งลูกค้าเพิ่นนั่นนางอยู่โฮมใหม่เพิ่น พาอีหลาออกมาเลาะสะก่อน อันว่าสิพาไป <laughs> เก็บผักหูแมวสิมีบอสิวิสันก็จังสี่ล่ะค่ะ สมบุกสมบันกสันนี่ล่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ใต้โฮมใหม่เนาะพี่น้องโอ้ยวันนี้ฉันสวยแม่พี่น้องมันฉันสะออนเจ้าของ <laughs> สวัสดีค่ะหรือยัง <laughs> ไปย่างขุนไปเมืองนกขุนไปแล้วขุน ไปเร็วๆขุน เห็นไหมลูกนกไหมลูกละ น้องข่อยมาหอดบ้านเก็บผักหรอกค่ะข่อยเป็นยางเลาะเบิ่งเบิ่งหันนี่มันบ่มี ข่อยเลย ข่อยต้องถือไม้ไว้ตลอดเด้อค่ะลูกสาวข่อยแม่ เออจิมาหยาดจะไม่เชียวปีข่อยเด้อจะเป็นจังไดเนี่ยอ้าวนี่ของเจ้าของอ่ะคนสวยจังสี่เด้อพี่น้องแล้วเบิ่งเด้อนั่นไม่ถือหัวเจ้าของดังป๊อกบัดนึงสวัสดีค่ะหรือยังสวัสดีค่ะ ยังไม่ถือหัวแม่เด้อลูก เออ ว่าสิยางมาเก็บผักหูแมวเดี๋ยวเสยเสยผมก่อนนะคะ ว่าสิยางมาเก็บผักหูแมวไปตำไส้อัน ไปตำไส้หนวดอันปลาหมึกแม่ค่ะมีอันปลาหมึกมีเหนือกหนวดปลาหมึกสายอยู่หันไปซอกตู้พ่อเมื่อคืนนี่ว่าสิตำส่วนปลาหมึกสู้เพิ่นซุ่มเจ้ากินยังไงล่ะคอยหั่นน่ะเออบัดมาแล้วบ่มีหยังจักอย่างผู้บ่าวนักฟุตบอลมาตัดถิ่มมื้อวานนี่ให้ใดมื้อนี้ก็เห็นรถตัดหญ้ามื้อวานตอนค่ำๆมัน เสียดายเนาะพี่น้องผู้นั้นลูกสาวย่างไปใส่เอกอีหล่า แม่กับข้าจะเว้านะคะ ลูกสาวย่างไปแล้วค่ะเดี๋ยวโอ้ย <laughs> มันนี่สวยค่ะเออใส่หมวกสวยสะออนเจ้าของ ก็เลยส่งมึงมาแม่มาทางนี้ลูกบัดออกไปทางพุ่นแล้วเบิ้งเฮ้ย ใส่เบิ้งอีหลาหน่อยเนาะค่ะเนาะสิมาเบิ้งแต่ปากแม่เงียบเงียบอยู่นี่ก็บ่ไหวล่ะค่ะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะค่ะเด้อลงคลิปไว้กับบ่ทันนั่นได้ตอบคอมเมนต์เออข่อยไปอ่านเห็นคอมเมนต์นึงเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเด้ ยายยายว่าซั่นผัวข่อยก็เป็นผัวเจ้าอ่ะล่ะมันสลาดสลาดแต่กับข่อยนี่ล่ะมันซัวซัวมันปึกแต่กับคนอื่นแต่กับข่อยนี่มันสลาดสลาดพะนะเออมันระแวงมันระวังตัวดีคักเนี่ยกับข่อยนี่ว่าซั่นว่าเออข่อยไปอ่านเห็นเราข่อยก็อยากหัวได้พี่น้องสิแหละเนาะชีวิตคู่ว่าว่าไผล่ะโอ้ยมุมนี้ฉันสวยสวยมากๆเลยเนาะค่ะเนาะเขียวกะห้างแน่แล้วสิหาเงินไปเฮ็ดเขียวกันค่ะ <laughs> ยิ้มมึงสิก็บ่มั่นใจเด้อพี่น้องเฮ็ดอยู่นี่ข่อยไปสอบถามแล้ว เจ็ดพันแปดร้อย ยูโรพะนะป้า เจ็ดพันแปดร้อย ยูโรเอาสามสิบเจ็ด สามสิบแปดคูณพี่น้อง ก็เป็นเงินเป็นแสนพุ่นเนาะก็เสียดายแม่เก็บเงินไว้ดีกว่าอืมเฮาก็สวยตามธรรมศาสตร์ของเฮานี่แหละถึงทำถึงบางครั้งความสวยของเฮาอาจจะสวยตามธรรมศาสตร์ถึงธรรมศาสตร์ที่ลงโทษแน่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเรายังสวยเหมือนเดิม พุ่นน่ะว่าสิเบิ่งซ้ำนี่ว่าสิเบิ่งภาพบรรยากาศอีหลาน้อยพุ่นเด้ซ้ำนี่สำหรับข่อยนี่มันบ่มีจริงนะคะ <laughs> เอาให้เบิ่งอีหลาน้อยอีหลีล่ะค่ะบัดนี้ อีหลาเอ้ยมาเข้าโฮมในลูก ตั้งแต่นี่มีแดดนี่นาง <laughs> นางยางตากแดดแม่แม่เบิดมือได้พี่น้องรองเท้าก็เรียกเอาคู่นี่ละแม่เอาไปถิ่มหลายเที่ยแล้วเด้นางก็เรียกเอามาใส่จะได้เอาของนางไปทิ้งถังขยะอีหลีล่ะพี่น้อง อืมก็ได้อันน้ำมันแอปเปิลค่ะ มาให้นางกิน นางบ่เข้าห้องน้ำนางบ่ทายมานี่เก้ามือแล้วแม่พี่น้อง อีแม่ก็กังวลโทรไปหาหมอให้อีพ่อโทรให้หมอเพิ่นน่ะบอกว่าให้กินน้ำหลายๆให้กินน้ำผลไม้ให้กินผลไม้สดหลายๆเออมันเป็นพัฒนาการอันอีกอย่างหนึ่งของเด็กน้อยช่วงนี้ล่ะบางคนสองอาทิตย์บ่ทายก็มีว่าซั่น ขอแค่เพิ่นบ่เจ็บท้องเพิ่นยังใช้ชีวิตปกติอยู่ระบบขับถ่ายเด็กน้อยบ่คือกันว่าซั่นเพิ่นก็สิเข้าสู่ อีกช่วงหนึ่งของวัยเพิ่นเนาะพี่น้องเออข่อยก็เว้าตามหมอหั่นละ แค่เพิ่นบ่เจ็บท้องบ่ฮ้องบ่งอแง บ่มีอาการอื่นรวมนอกจากบ่อึบ่ทายก็พอว่าซั่นว่า ไปล่ะไปเข้าฮ่มไปลูกปะ ตากแดดแม่แม่ดูลูกข่อยหั่นน่ะนางสะออนแดด ลูก ไปเอามาเข้าฮ่มแล้วเห็นกระเป๋าเราบ่ปักปักพะนะ <laughs> ลูกสาวข่อยพี่น้อง เออ นางเห็นปากปากว่าซั่นสิไปเอาใส่ลูกสิพายกระเป๋าแม่ไปใส่ค่ะเอาบายบายกันแล้ว คลิปนี้อีพีนี้เอาไว้สำนีกันเด้อค่ะ เห็นลูกค้ามาผู้น่ะรถลูกค้ามาจอดหลายแล้ว ย่านพระเอกเพิ่นเอาบ่ทัน แต่ตอนใกล้เที่ยงน้ำเขาเจ้าออกมากินข้าวนะคะเนาะ เอาดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย จุ๊บ ผ่าหันละลูกเพิ่นว่าผ่าผ่าว่าซั่นเอาพูดเซนติล่ะ บ๊ายบายจุ๊บเร็ว จุ๊บโอ้ยมาจุ๊บแห้งเถอะเนาะ <laughs> แม่เบิ่งมันมีบักเห็บบ่ได้แล้ว คนสวยเอ้ย ใส่หมวกแม่ละลูก เอาหมวกแม่ไปถิ่มใส่คะ โอ้ยไปเอาหมวกแม่มา อีหลา <laughs> อย่าไปงัดขาตั้งกล้องแม่น้ำจะหักนะลูก นาย เมรีนา